มีบ่แถวนี้ นะอยู่ตรงไหนมีบ่ อาจจะควบคุมตัวหน่อยดิควบคุมล็อกแขนไว้หน่อยล็อกแขนยาว
นี่บ่
นี่
นี่ก็
เฮ้ย
ไม่ต้องค้น
เฮ้ยนี่ของใครเนี่ย
เออ ปืนหนึ่งกระบอก
ขอคนหนึ่งนะ ผู้ต้องหาอยู่ไหน เอาไหม
มีหออะไรอยู่
เอาหมดเอาหมดเลยโอ้ ปืน เอา มีอีกวันพี่
บอต้องบอกเลยปืนนะ
วันนี้ยัง